ชมครับดินเห็นต่างจากยักษ์สุรกายผู้เป็นพี่ของยักษ์กานินและยักษ์กาขาวที่ว่าให้องค์เหนือหัวสั่งสินชัยและพระมเหสีสุพรรณนะครับอยู่เฉยๆทำตามที่เขาบอกทำตามวิธีที่เขาบอกและจะไม่มีใครได้รับอันตรายจะไม่มีใครได้รับอันตรายได้อย่างไรครับคุณผู้ชมในเมื่อ ทหารนางกำนันกี่คนแล้วที่ตายไปเพราะกานินกาขาวสกุณากาเลียยักษ์สุรกายรู้หรือเปล่า พระรถพิชัยมงกุฎ ถูกมนของกาขาวสะกดไว้ ยิ่งโดนมาก อาจเสียสติหรือเสียชีวิตเลยนั่นเขาตกอยู่ในอันตรายนะพระรถรักยมที่ถูกเอาไปปล่อยป่า ถูกสั่งให้จัดการฆ่า ไหนจะชนีพระธิดาพิกุลทองที่ต้องกลายเป็นชนีถูกทำร้ายอีกนี่หรอที่จะไม่มีใครได้รับอันตรายทุกคนได้รับอันตราย ไม่ปลอดภัยได้รับบาดเจ็บเสียชีวิต การกระทำของยักษ์สุรกายนะครับดินมองว่าเขาจะหลุดจากความตั้งใจดีของเขาที่ตั้งใจจะไม่เบียดเบียนมนุษย์ตั้งแต่ต้นที่เขาประกาศไว้ไม่กินเนื้อมนุษย์ด้วยยิ่งตอนนี้มาข่มขู่แบบนี้นะครับและดินคิดว่า น่าจะเป็นจุดจบของพวกยักษ์ทั้งหมดที่เคยอยู่ใต้น้ำเลยหรือไม่คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ครับมาแสดงความคิดเห็นคุยกันใต้คลิปนะครับสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรจักรวงกับดินที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon นี่เป็นการวิเคราะห์เจาะลึกละครนะครับและดินชวนติดตามละครเจ้าหญิงพิกุลทองทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ไปด้วยกันอ่ะส่วนตัวดินนะดินมองแบบนี้ครับ ยักษ์สุรกายกับท่านพญานาคราชอ่ะดีนะดีแบบดีเหลือเกินครับแต่พอมาวันนี้ยักษ์สุรกายซึ่งประกาศว่าเขาไม่กินเนื้อมนุษย์ไม่เบียดเบียนมนุษย์วันนี้การที่เขาตัดสินใจขึ้นมา แล้วลักษณะก็คือการข่มขู่ชัดเจนมาก ปกป้องน้องๆของตัวเองมันชัดเจนมากว่าเขาเองก็ล้ำเส้นแล้วก็แล้วก็ทำเกินไปมันผิดไปจากสิ่งที่เขาลั่นวาจาไว้ ซึ่งถ้าเกิดเขายังทำแบบนี้อยู่แล้วมันมากขึ้นและถ้าเขาเห็นว่าสิ่งที่กาขาวทำมันมันถูกต้องมันมันผิดเลยนะ สนับสนุนน้องผิดเลย ยิ่งทำให้ผู้คนเดือดร้อนดินเชื่อว่ามันอาจจะกลายเป็นจุดจบของยักษ์ทั้งหมดเลยนะสุดท้ายแล้วใต้น้ำอาจจะเหลือแต่ท่านพญานาคนาคราชอันนี้ส่วนตัวที่ดินวิเคราะห์และมองดูนะ มันอาจจะกลายเป็นแบบนั้นสุรกาย จะทนได้เหรอถ้าเกิด กาขาวหรือกานินโดนจัดการ เขาจะไม่ช่วยเลยเหรอแล้วถ้าเกิดเขาช่วยล่ะนั่นคือการทำร้ายมนุษย์เลยนะ สุรกายกานินกาขาวสกุณากาลี น่าจะถูกจัดการทั้งห้าตนอันนี้ส่วนตัวที่ดินมองนะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงครับก็มาแสดงความเห็นคุยกันนะครับซึ่งอย่างที่ดินบอกว่าห้าเทพปราบยักษ์กาขาวสิ้นฤทธิ์ห้าเทพในที่นี้หมายความว่า ห้าคนที่จะมาเป็นกำลังหลักในการสู้นะครับเก่ง และก็เคยเป็นอดีตเทพที่เทพบุตรนะครับที่ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์อย่างที่เราเคยติดตามกันนะครับ ดินอยากพูดถึงคนนี้ก่อนอโนไทยดินชอบมาก ที่ค่ายสามเสียงเขาสร้างสรรค์พลังที่ให้อโนไทยอ่ะพอเขารู้ว่าเฮ้ยมีมีคนแบบติดตามมามันมันชักจะไม่ดีแล้วก็เลย ร่ายมนต์นะครับท่องคาถาอะไรก็ว่าไปเสร็จปุ๊บมีพลังลักษณะเหมือนสายฟ้าไฟอ่ะปล่อยใส่ขาของตัวเองวอร์ม วิ่ง นึกถึง The Flash เลยคุณผู้ชมแบบอย่างเงี้ยไวมากเลยเจ๋งอ่ะเจ๋งคือแบบตอนนั้นโอ้โหโคตรเท่เลยแล้วมาวิ่งในป่าเป็นภาพที่ ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นนี่ถ้าถ้าถ้าลักษณะการวิ่งไวดินจะนึกถึงดุบเท่งจักรแหล่นเนอะแต่ว่าอันนี้วิ่งแล้วแบบหูมีแบบลักษณะเป็นสายฟ้าไฟอีก เจ๋งมากๆครับชอบมากและอโนไทยเองก็มีอาวุธที่มีพลังในการโจมตีตุ้มตามได้ดีเลยทีเดียวครับส่วนวโรรมนี่ก็จะเป็นกำลังหลักเช่นเดียวกันครับอาวุธของเขาก็แบบพร้อมที่จะฟาดฟันกวัดแกว่งเช่นเดียวกัน ไม่รอดแน่ครับนางยักษ์ทั้งหลาย ส่วนอีกคนหนึ่งก็คืออภิธานครับ จัดการการนินมาแล้วเจ็บมือเลยทีเดียวนั่นแหละอภิธานก็ไม่ธรรมดาครับยิ่งถ้าเกิดมาได้ร่วมสู้แล้วนะดินเชื่อว่าน่าจะทำให้การนี้สำเร็จส่วนพระรถพิชัยมงกุฎครับคุณผู้ชมก็จะรอดจากมนของกาขาวดินเชื่อว่าพระอบซึ่งมีผมกับดอกพิกุลทองน่าจะมีส่วนสำคัญเพราะว่าในละครยังคงเก็บไว้นะครับและท่าน เจ้าที่นะครับพระภูมิเหรอก็เอาเอามาคืนให้กับองค์สังสินชัยดินเชื่อว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆครับก็ใช้พระขันในการร่วมสู้กับนางยักษ์ในครั้งนี้ด้วยครับคุณผู้ชมซึ่งพระขันก็เป็นอาวุธที่เขาเลือกเองนะส่วนองค์สังสินชัยครับคนนี้นี่โอ้ในช่วงท้ายจะเห็นความสามารถของเขาเยอะมาก ก็จะใช้สังสุดท้ายนี่เขาเดี๋ยวมารอดูในละครครับจะมีการนำเสนอยังไงแต่ว่าเขาได้สังคืนมาสังวิเศษเป่าใส่นางยักษ์ไปเลย เป็นห้าคนที่ร่วมสู้เป็นกำลังหลักกำลังหลักสำคัญแต่ว่าก็ยังมีทหารคนอื่นด้วยนะครับแต่ว่ายักษ์จะเป็นยักษ์ตนไหนแล้วเหตุการณ์ในรายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะสู้กันดุเดือดขนาดไหนก็ชวนเราดูด้วยกันกับเจ้าหญิงพิกุลทองนะครับคุณผู้ชมซึ่ง มีการเปิดเผยภาพมาแล้วบางส่วนนะครับอยู่ในทีเผลอเสนอหน้าตอนล่าสุดคุณผู้ชมลองไปดูได้ที่ YouTube ช่องสามเสียนนะครับอยากให้ทุกคนไปดูจริงๆตอนล่าสุดของที่เผลอเสนอหน้านะเพราะว่าเราจะได้เห็นครับ ความพยายามของคนเบื้องหน้าก็คือนักแสดงทั้งหมด เบื้องหลังอีกหลายชีวิตที่เรามองไม่เห็นเขาเราก็จะได้เห็นบางส่วนนะครับเขาแบบทุ่มเทมากขนาดไหนแต่ละฉากมันยากขนาดไหนกว่าที่จะได้มาให้เราดูกันแบบ เต็มอิ่มจุใจกันขนาดนี้มันยากขนาดไหนเขาทุ่มเทขนาดไหนไปไปลองดูครับคุณผู้ชมแล้วเราก็จะเห็นมันไม่ได้มีแค่ฉากของการสู้กันของการรวมพลังกันของห้าคนที่ยินบอกนะมันมีฉากอื่นด้วยไปดูว่าเอ๊ะเบื้องหลังเขาทำอย่างนั้นทำอย่างอู้กว่าจะได้มาแต่ละฉากมันมันยากนะมันยากนะเราดูกันลื่นไหลเชียวแต่ว่าหูกว่าจะได้มาแต่ละฉากมันมันยากจริงที่เผลอเสนอหน้านะครับ YouTube ช่องสามเสียนคุณผู้ชมก็ไปกดดูได้และดินชวนดูสดนะครับติดตามไปด้วยกันนะครับดินเชื่อว่าน่าจะ ใกล้ละใกล้ละใกล้จะถึงจุดจบของเหล่ายักษ์ทั้งหมดแล้วจะตายหมดอย่างที่ดินบอกหรือเปล่าล่ะอย่างที่วิเคราะห์นะก็ติดตามด้วยกันครับชวนดูสดครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า นะครับดูสดเท่านั้นนะถ้าพลาดการดูสดเมื่อไหร่คุณผู้ชมจะต้องรอดูย้อนหลังนะครับทุกวันพุธพฤหัสบดีที่ YouTube ช่องสามเสียนเท่านั้นนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนเวลาของการ ลงนะครับละครที่เราจะสามารถดูย้อนหลังคือปกติดูย้อนหลังได้ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะน่าจะเป็นสัปดาห์ที่สามแล้วแม้ที่มีการลงให้ดูย้อนหลังปรับเปลี่ยนมาเป็นวันพุธพฤหัสบดีนะครับก็รอหน่อยครับรอหน่อยครับคุณผู้ชมแต่ว่ายังคงมีให้ดูเหมือนเดิมนะคือมันจะต่างจากเมื่อก่อนด้วยคือเมื่อก่อนไม่มีให้ดูเลยนะแต่เดี๋ยวนี้มีให้ดูครับคุณผู้ชมและถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบการชวนดูละครนะครับการวิเคราะห์เจาะลึกละครดินชวนติดตามที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon วันนี้ดินไปแล้วนะขอบคุณที่มาติดตามรับชมเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาดูสดกันต่อนะครับวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งไปแล้วครับสวัสดีครับ